สวัสดีท่านผู้ใจรู้ทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ ทรัมป์ไม่ได้โง่ ทรัมป์ก็ไม่ได้บ้า สิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยมีเหตุผล แล้วก็ดูไม่ได้เกินเลย ไม่ได้หนักมาก อย่างเช่นเราเล่นเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเล่นเรากลับ ห้าสิบ นะ เดี๋ยวพาไปดูว่า ห้าสิบ ยังไง เขาดูไม่ใช่พวกที่แบบไม่พอใจใครก็เล่นหนัก ในเวทีโลกอาจจะดูเหมือนเป็นแบบนั้น หรืออาจจะบางสื่ออาจจะสื่อให้เป็นแบบนั้น แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้อะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้เล่นหนัก เขาแค่เห็นความไม่เป็นธรรม ไม่แฟร์กับอเมริกา แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าไม่แฟร์ยังไง แล้วก็มีส่งจดหมาย ทรัมป์ก็มีร่อนหนังสือไปถึงรอสิบนั่นแหละ กษัตริย์ของประเทศไทย ว่ามันไม่แฟร์ยังไง ทำไมสหรัฐต้องทำแบบนี้ เพราะมันไม่แฟร์แบบไหน เดี๋ยวจะพาไปดู แล้วแต่ละอย่างที่ทรัมป์เนี่ยดำเนินมาตรการออกมาเนี่ยมันมีสองแบบ แบบแรกคือทรัมป์เห็นความไม่เป็นธรรมตั้งแต่แรก แบบเนี้ยมันไม่แฟร์กับฉัน ไม่แฟร์กับคนอเมริกัน ทั้งที่คนอเมริกันเนี่ยช่วยคนเยอะแยะ ทำแบบนี้ไม่ถูก ก็จะทดไว้ในใจ แล้วก็ทำเป็นนโยบายออกมา นั่นคือนโยบายของเขาอย่างแรกนะ มาถึงทำเลย ส่งให้เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูล อ่า แล้วก็ส่งกลับมาว่ามันเป็นยังไง ไม่แฟร์ยังไง เราจะเล่นเขาแบบไหน ทรัมป์เป็นคนตัดสินใจ อย่างที่สองก็คือว่า ทรัมป์ไม่ได้เริ่มตั้งแต่แรก แต่เจ้าหน้าที่จะคอยให้คำแนะนำ ต่อให้เป็นประธานาธิบดีคนไหนก็ตาม ถ้ามาดำรงตำแหน่งเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่เขาจะมีข้อมูลให้ว่า เออ ตอนนี้อเมริกาเสียเปรียบแบบนั้น นะ อเมริกาโดนแบบนี้ มีความไม่เป็นธรรมอะไรยังไง ผู้นำจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะลงดาบยังไง อยู่ที่ว่าจะลงดาบไหม ถ้าเป็นรัฐบาลก่อนๆอาจจะใจดี เออ ช่างมันไม่เป็นไรก็ต่ออายุไปช่วยเขาไป เราขาดทุนก็ช่าง แต่ทำไม่ใช่ ที่สำคัญ ตอนเนี้ยปีเนี้ยมันต้องเล่นแล้ว ถ้าปีนี้ทรัมป์ไม่เล่นเนี่ยอเมริกาจะหนักมาก เดี๋ยวจะพาไปดูตารางว่ามันหนักขนาดไหน ยังไงก็ต้องเล่น ไม่ว่ารัฐบาลไหนผมก็มองว่าเรื่องภาษีต้องมี แต่อาจจะไม่ประกาศออกมาเท่าทรัมป์ คือจริงๆเนี่ยทรัมป์เขาแค่ประกาศออกมา ปกติประเทศอื่น แต่ละประเทศทั่วโลกเขาก็ขึ้นภาษีกันอยู่แล้ว มันเป็นภาษีที่เพื่ออย่างแรกคือปกป้องธุรกิจในประเทศ อย่างที่สองเพื่อเป็นภาษีตอบโต้กัน หรืออะไรก็ตามนอกจากจะมีเจรจา เอฟ ที เอ อะไรประมาณนั้น หรือมีข้อตกลงพิเศษ เพราะว่าทุกประเทศทั่วโลกก็มีภาษีนำเข้าทั้งนั้น นอกจากว่าคุณจะมีข้อตกลงพิเศษอะไรก็ตาม แต่ปกติต้องมี เพียงแต่คนอื่นเขาไม่ประกาศ แต่ทรัมป์ประกาศไง ที่ทรัมป์ประกาศเพราะว่าทรัมป์มองว่ามันไม่ มันไม่แฟร์ ก็เลยต้องประกาศให้โลกรู้ ไม่ใช่เพียงแค่รัฐบาลรู้ ถ้าให้รัฐบาลรู้เขาแค่ส่งจดหมาย แต่เขาต้องการให้โลกรู้ ให้ประชาชนอย่างเราเนี่ยรู้ว่ามันไม่เป็นธรรมยังไง และใช้โซเชียลเห็นไหม เขาจะโพสต์โซเชียลเวลาร่อนจดหมายอะไรก็ตาม เขาจะโพสต์โซเชียลหมด โพสต์โซเชียลเสร็จทุกคนก็เห็นกันหมด มันก็จะแฟร์ไง ไม่โดนบิดเบือนคำพูด ไม่โดนคนเอาไปเล่นสกปรก อย่างจีนเห็นไหม ทรัมป์อาจจะรู้ทันจีน รู้ทันพวกสื่อที่แบบลับหลังอ่ะ ปกติก็จะมีสื่อที่มีรัฐบาลจีนเบื้องหลังพวกนี้ หรือในไทยก็มีที่แบบรัฐบาลจีนอยู่เบื้องหลังพวกนี้ มันก็จะคอยปั่นข่าวใส่ร้าย อเมริกาขึ้นภาษีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ความจริงนะ ทรัมป์เปิดออกมาเลย ว่าเพราะอะไรฉันถึงต้องขึ้นภาษี แล้วเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบ ทรัมป์ฉลาดมากในการเล่นกับจีน เป้าหมายหลักคือจีน แต่แต่ละประเทศคือไม่แฟร์นั่นคือส่วนหนึ่งแหละ แต่เป้าหมายหลักก็คือจีน และสุดท้ายมาตรการทุกมาตรการที่ทรัมป์จะลงดาบ ตัดสินใจออกมาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำอยู่ดี ไม่ใช่ว่าอยู่ๆทรัมป์บอกว่าจะทำแบบนั้นแล้วก็ลงไปทำเลย ต้องมีคำแนะนำว่าทำยังไงถึงจะเหมาะสม เช่นเดียวกับกรณีที่สหรัฐไปทิ้งระเบิดในอิหร่าน บี สอง เนี่ยแบกระเบิด จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด ไปทิ้งอิหร่านมา ตรงนั้นคือโครงการนิวเคลียร์ ทิ้งเข้าไปก็ต้องระวัง ว่าไอ้พวกกัมมันตภาพรังสีไอ้พวกยูเรเนียมเนี่ยมันจะฟุ้งกระจายก็ต้องระวังเออต้องทิ้งจุดนี้ต้องทิ้งรูนี้ต้องใช้ระเบิดแบบนี้ เท่านั้นไม่งั้นจะฟุ้งหนัก แต่คือถ้าเป็นโครงการที่มันเป็นแค่เครื่องหมุนเหวี่ยงมันไม่ได้อันตรายมากไม่ได้อันตรายพวกเท่ากับพวกแบบเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ปฏิบัติการทำงานแล้วอ่านั่นก็จะอันตรายกว่าอันตรายกว่าไอ้ที่ยังเป็นของดิบเป็นแค่การหมุนเหวี่ยงเฉยๆอ่ายังไม่ได้เป็นการทำงานที่มีความร้อนที่มีพวกน้ำคอยหล่อเย็นอันนั้นจะอันตรายกว่าอันนี้ก็เห็นไหมเขาก็จะมีการให้คำแนะนำไม่ใช่อยู่ๆทรัมป์อยากจะทำอะไรก็ทำทีนี้มาที่ประเด็นสำคัญก็คือล่าสุดทรัมป์มีการประกาศขึ้นภาษีแต่ละประเทศ อย่างไทยเนี่ยโดนสูงมากอันดับต้นๆของโลกคือไทยนะน่าจะสักอันดับเจ็ดอันดับหกประมาณนั้นนะภายในสิบอันดับอะไทยอยู่ในอันดับต้นๆนั้นที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ บางประเทศอาจจะโดนสี่สิบหรืออาจจะโดนเกือบห้าสิบไล่ลงมาจนมาถึงไทยแล้วก็ถ้าประเทศที่ดูเป็นมิตรประเทศที่ไม่ได้เล่นงานสหรัฐหนักแบบไม่ได้ขึ้นภาษีสหรัฐหนักมากเขาก็จะขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นฐานคือสิบไม่ว่าประเทศไหนก็ตามพื้นฐานก็คือสิบเพราะว่าที่ผ่านมาสหรัฐช่วยนะไม่ใช่ว่าเขาขึ้นเพราะว่าเขาเอาเปรียบไม่ใช่ทุกประเทศทั่วโลกมีการขึ้นภาษีขั้นต่ำโดยประมาณนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่แต่ก่อนสหรัฐแค่อยู่ที่เก็บเฉลี่ยนะเฉลี่ยทั่วโลกสหรัฐเก็บภาษีทั่วโลกโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ น้อยมากเพียงแต่แต่ก่อนเขาช่วยตอนนี้ก็กลับมาปกติแค่นั้นแต่บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยแบบนี้มันคือเหมือนหาเรื่องไม่ใช่เหมือนปกติเหมือนคนเคยให้เงินคุณอ่ะเขาให้เงินคุณเป็นหมื่นทุกวันวันนี้อยู่ๆเขาให้เหลือสัก ห้าพัน คุณมองว่าอ๋อนี่คือเอาเปรียบไม่ใช่เขาให้คุณมาตลอด ได้ดุลการค้าอย่างมหาศาลทั่วโลกได้ดุลการค้าสหรัฐมหาศาล มีในโลกนี้มีไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่สหรัฐได้ดุลเขานะ อย่างเนเธอร์แลนด์อย่างสวิตเซอร์แลนด์ แค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่สหรัฐได้ดุลเขาเขาขาดดุลสหรัฐแต่ทั่วโลกนั้นสหรัฐเสียเปรียบก็เลยต้องเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นฐานส่วนไทยโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังไม่ได้มีผลนะมีผลก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมหลังจากวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปนั่นแหละภาษีนี้จะมีผลบังคับใช้การขายของก็จะของเราก็จะแพงขึ้นนั่นแหละแต่โชคดีก็คือมันขึ้นทั่วโลกนั่นแหละแม้ว่าอาจจะไม่เท่ากันไทยอาจจะโดนอันดับต้นๆ แต่จีนจีนมีผลตลอดไปนะของแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยจะโดนมีผลวันที่หนึ่งสิงหาแต่จีนนะมีผลมานานละที่ผ่านมามีการขึ้นภาษีสู้กับจีนจีนก็สู้กลับ สหรัฐก็สู้กลับสู้กลับจนจีนก็ไม่ไหวจีนขอเจรจาจีนกลัวตอนนี้จีนอยู่ที่โดยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จีนโดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นฐานอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องเฟนทานิลที่ทรัมป์เคยประกาศว่าเฟนทานิลทะลักเข้าประเทศ นั่นแหละรวมแล้วจีนโดนห้าสิบแล้วจุดสำคัญของโลกของไทยการค้าไทยก็คือจีนนั่นแหละ เราไม่มีปัญหาหลายอย่างที่เราทำได้แต่ละประเทศทั่วโลกทำได้น้อยมากหรือทำไม่ได้ ของเราเชี่ยวชาญด้านนี้แต่ เราทำได้หลายอย่างจีนทำได้นะ เพราะมันก๊อปมันขโมย มันแบบเป็นการผลิตแบบผิดธรรมชาติ เหมือนผมเนี่ยอ่ะผมเป็นจีน ผมก็คอยจ้องมองประเทศไทยว่ากำลังผลิตอะไร พอผลิตมาได้แค่ชิ้นเดียว มันรีบหันกลับไปบอกพวกมาเลย เฮ้ยรีบผลิตผลิตดูดิ มันมีอันนี้แล้วอ่ะตาโตๆวันๆก็เอาแต่ก๊อปเอาแต่ขโมย ด้วยความโลภแล้วก็ความไม่ฉลาด ก็เลยต้องใช้วิธีแบบนี้ ในมุมนึงก็ผลิต ไอ้ที่คิดค้นเองก็มีแต่มันห่วย แต่ไอ้ความโลภความที่กลัวคนอื่นได้ดีอย่างเงี้ย ก็จะคอยก๊อปของเขา กลัวเขาจะขายได้ ฉันต้องเป็นคนแรก ต่อให้สินค้านั้นยังขายไม่ได้หรือขายไม่ดี มันก็ก๊อปหมดอะเอาตัวเองเข้าว่าจะได้ขายได้ทั่วโลกเผื่อฟลุกเหมาหมดสายปริงอะเนี่ยแหละก็คือข้อดีที่สหรัฐก็ขึ้นภาษีจีนไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลตั้งแต่ตอนนี้แล้ว แต่ไทย สามสิบหก ก็ถือว่าเยอะ สามสิบหก ถือว่าเยอะ แต่ถ้าเทียบแล้วก็โอเคยังโชคดีที่ว่าจีนโดนสูงกว่า สุดท้ายแล้วราคา ที่สินค้าตัวเดียวกัน ชนิดเดียวกันอะถ้าไปขายที่สหรัฐ ไทยกับจีนไปขายสหรัฐราคาก็จะใกล้เคียงกันแล้ว ไทยอาจจะแพงกว่านิดเดียวไม่กี่บาทจากเดิมที่ไทยอาจจะต้องแพงกว่าถึง สามสิบ บาทประมาณนั้นอะตอนนี้อาจจะเหลือแพงกว่าประมาณ ห้า บาท ทีนี้ ห้า บาทไง ลูกค้าอเมริกาคนอเมริกาคนไทยในอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมองว่าสินค้าไทยก็ดีกว่า ราคาต่างกันแค่ ห้า บาทสินค้าไทยต้องดีกว่าก็เลือกสินค้าไทยอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าสมมุติจีนกับไทยภาษีเท่ากันก็จะเป็นปัญหาแล้วอันตราย แต่บางอย่างบางอย่างไทยเนี่ยมีสิทธิพิเศษทางภาษีนั่นแหละบางอย่างก็คุยกันเจรจากันทำให้ภาษีเนี่ยน้อยทำให้ไทยถึงได้ขายได้สหรัฐเยอะ สินค้าหลายอย่างที่สหรัฐให้สิทธิพิเศษภาษีไทย โดยที่ไม่ต้องตอบแทนนะไทยไม่ต้องให้อะไรเขาเลย แต่เขาจะให้เพื่อช่วยเหลือประเทศที่กำลังพัฒนานั่นแหละเป็นโครงการสหรัฐ จี เอส พี หลายอย่างทำให้ไทยสามารถเปิดตลาดได้ทำให้เจ้าของสินค้าในไทยผู้ผลิตในไทยเนี่ยสามารถตีตลาดสหรัฐ ได้เป็นค่าเงิน ยู เอส ได้เงินเยอะขึ้นขายของราคาแพงกว่าได้ เพราะว่าอันนั้นคือค่าเงินเขาใหญ่ทำให้ได้ตังค์เยอะ จนกว่าเราจะเติบโตมากตลาดเราจะใหญ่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 จนเทียบกับคนอื่นได้ เขาจะยกเลิกสิทธิ์นี้เพราะถือว่าคุณเหมือน ทำตัวเองจนโตได้แล้ว คุณมีปีกสามารถบินเองได้แล้วนั่นแหละข้อยกเลิกสิทธิ์ตัวนี้กับสินค้าเฉพาะกลุ่มนี้ แต่ละสินค้านั่นแหละเพื่อให้ช่วยเราที่ที่ผ่านมาสหรัฐช่วยแบบนี้กับหลายประเทศทั่วโลก จนล่าสุดเขาก็ต้องขึ้นภาษีเพื่อปกป้องเขาการขึ้นภาษีก็เพื่อให้สินค้าอเมริกาสามารถขายได้ง่ายขึ้น แม้ว่าจะไม่ใช่ว่าขายได้เลย เพราะว่าของอเมริกาคือต้นทุนเขาเยอะค่าแรงเขาสูง ทำให้ของเขาแพงอยู่แล้ว หลายประเทศทั่วโลกไปขายในอเมริกาทำให้สินค้าอเมริกา ถูกเลือกน้อยกว่าเพราะราคามันดูแพงกว่า แต่พอขึ้นทำให้ใกล้เคียงกัน ผู้บริโภคก็อาจจะหลากหลายมากขึ้น คือการขึ้นภาษีไม่ได้เป็นการกีดกันเลยนะ ไม่ใช่ว่าแบบก๊อปแบบจีนแบบจีนคือการก๊อปปี้ขโมยของคนอื่น นั่นคือกีดกันทันที กีดกันแบบโกงอ่ะ แต่สหรัฐคือการประกาศออกมาแบบชัดเจน ไม่ใช่ลักลอบแอบๆนะ วันๆคอยแอบมองของคนอื่นขโมยของคนอื่น อันนี้ไม่อันนี้ประกาศเลย ซึ่งสุดท้ายสินค้าคุณก็ยังไปวางในอเมริกาได้ เพียงแต่ว่าลูกค้าเขาจะเลือกอะไรนะเขาอาจจะกระจายไปอเมริกามากขึ้นทำให้การผลิตในอเมริกาดีขึ้นขายของได้ดีขึ้น บริษัทเติบโตได้ดีขึ้นเพื่อช่วยประเทศเขา ทีนี้มาดูที่จดหมายตัวนี้เป็นจดหมายที่ทรัมป์เนี่ยส่งมาถึงกษัตริย์ไทยรอสิบนั่นแหละเราก็อธิบายว่าไม่แฟร์ยังไงซึ่งก็ใช้ภาษาดีดูสวยงามดูมีมารยาทนั่นแหละว่าเราก็อยากจะทำการค้ากับประเทศไทยที่ยิ่งใหญ่ต่อไป มีการค้าที่ดีเรามีความสัมพันธ์ที่ยาวนานแต่ณตอนนี้เราจำเป็นต้องขึ้นภาษีคุณเพราะว่ามันมีความไม่เป็นธรรมการค้าที่ไม่เป็นธรรมในขณะที่คุณขึ้นภาษีเราตั้งเยอะ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีกำแพงภาษีกับไทยสินค้าสหรัฐเนี่ยส่งมาไทยภาษีสูงหลายอย่าง แล้วรวมถึงว่าสหรัฐก็ขาดดุลไทยอย่างมหาศาลนะขาดดุลหนักมากไทยอยู่อันดับต้นๆของสหรัฐสินค้าสหรัฐขายในไทยน้อยมากแต่สินค้าไทยไปขายสหรัฐเยอะมากจนสหรัฐขาดดุลอย่างหนักทรัมป์ก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละแต่สุดท้ายเจรจากันได้สามารถมาคุยกันอาจจะลดกำแพงภาษีร่วมกันอะไรก็ได้เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยยังไม่ได้มีผลทันทีต่างกับจีนที่มีผลไปแล้วจีนโดนไปแล้วโดนมานานแล้วแต่ปัจจุบันไทยยังไม่โดนแบบนี้ก็เลยอยากจะให้คุยกันไม่งั้นจะโดนสินค้าทุกรายการทุกรายการสินค้าจะโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่าเราสามารถคุยกันได้ต่อท้ายเนี่ยทรัมป์ก็เตือนเตือนว่าถ้าไทยคิดจะขึ้นภาษีเราตอบโต้เราอีกนะเราขึ้นนี่ไทยขึ้นตอบโต้ไม่ต้องห่วงเพราะภาษีตรงนี้ที่คุณขึ้นก็จะมาบวกไอ้สามสิบหกเนี่ยแหละ ตอนนี้สามสิบหกใช่ไหมถ้าไทยอยู่ๆจะขึ้นบวกเพิ่มอีกสิบเพราะว่าตอบโต้สหรัฐที่ขึ้นสหรัฐก็จะบวกสิบเนี่ยเข้าไปในสามสิบหกเป็นสี่สิบหกจะหนักขึ้นกว่าเดิมนะไม่มีค่าก็คือจะบอกว่าไม่มีค่าคุณขึ้นฉันก็ขึ้นกลับสุดท้ายมันก็บวกเข้าไปอยู่ดีเหมือนแบบที่จีนนั่นแหละจีนตอบโต้สหรัฐสหรัฐก็ตอบโต้กลับจนสุดท้ายจีนก็ต้องยอมเพราะว่าสหรัฐเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก แบบที่เขาพูดในเอกสารจดหมายเนี่ยทรัมป์ก็บอกตลาดเราเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก การบริโภคเยอะนั่นแหละ ก็ ถ้าคุณอยากจะไม่เสียภาษีก็สามารถมาเปิดผลิตเปิดโรงงานในประเทศเราได้อ่าอย่างเช่นย้ายฐานการผลิตไปสหรัฐทรงๆนั้นก็เป็นการแนะนำ หรือว่าอาจจะสามารถเจรจากันเรื่องการค้าอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยลดภาษีสหรัฐจนเหลือศูนย์ก็ได้เหมือนที่เวียดนามเวียดนามเจรจากับสหรัฐนะไทยยังไม่ได้มีการเจรจาเลยทำให้ก็เลยสามสิบหกเดิมทีเคยประกาศไว้ช่วงเดือนเมษาไทยน่าจะโดนสามสิบเจ็ดนะตอนนั้นนะตอนนี้ลดลงมาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวและไอ้สามสิบหกนี่คือใจดีนะเพราะว่าประเทศไทยอันดับต้นๆของโลกที่ได้ดุลสหรัฐ ถือว่าใจดีเพราะอาจจะด้วยความที่สหรัฐมองว่าไทยเป็นพันธมิตรที่ยาวนาน ไอ้สามสิบหกเปอร์เซ็นต์คือใจดีเพราะ ความเป็นพันธมิตรที่ยาวนานเขาลดให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ไทยเนี่ยวิ่งไปหาบริกส์ อาจจะไปร่วมกับจีนเดี๋ยวจะพาไปดูในกรณีบริกนั่นแหละพวกจีนรัสเซียพวกเราเราเผด็จการอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูปิดท้ายหน้าที่สองคือหน้าสุดท้ายนั่นแหละเขาก็เขียนต่อแต่ว่ามันอยู่ที่การเจรจาอยู่ที่ความสัมพันธ์เราภาษีจะขึ้นจะลงเนี่ยอยู่ที่ความสัมพันธ์ของเราและสามารถคุยกันได้และคุณจะไม่มีวันผิดหวังกับสหรัฐอเมริกาแน่นอนไอ้ทรงๆนั้นเป็นการร่อนจดหมายถึง กษัตริย์ไทยร่อนจดหมายถึงรอสิบนั่นแหละนั่นคือหนึ่งจดหมายอีกจดหมายหนึ่งก็ร่อนถึงรักษาการนายกเพราะว่าตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ได้เป็น โดนศาลรัฐธรรมนูญสั่งระงับชั่วคราวไปก่อนตอนนี้ก็เลยเป็น สุริยะคือเดิมทีเป็นคุณสุริยะ แล้วล่าสุดเหมือนจะเป็นคุณภูมิธรรม ไม่รู้จะแย่งอะไรกันนักหนา ก็แค่รักษาการ เออ ตอนแรกสุริยะนะ แต่จริงๆแล้วต้องเป็นภูมิธรรม ถ้าสหรัฐส่งมาในวันที่เก้า เออ ถ้าวันที่เก้าต้องเป็นคุณภูมิธรรม เพราะว่าคุณสุริยะเหมือนจะเป็นไม่กี่วัน เปลี่ยนเป็นภูมิธรรม แต่น่าจะข้อมูลสหรัฐยังคิดว่าเป็นคุณสุริยะ แต่ เนี่ยเพื่อไทยมันจะมีอะไรแบบเนี้ย คือแบบก็รักษาการก็รักษาปล่อยให้เขารักษาการไปสิจะไปแย่งอะไรเขา ไม่เข้าใจ พรรคเพื่อไทยจะมีอะไรแบบนี้ จากจดหมายตัวนั้นเรามาดูที่ตารางตัวนี้ ตารางตัวนี้ทรัมป์เคยเอามาเปิดให้ดูแล้ว เปิดว่าทำไมเราต้องขึ้นภาษี อ่า อย่างแรกคือขาดดุล อย่างที่สองก็คือตัวนี้แหละ แต่ละประเทศเนี่ยขึ้นภาษีสหรัฐสูงมาก มีตั้งแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ ไล่ลงมา โหดมาก แล้วสหรัฐก็เลยต้องขึ้น เพราะที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐเสียเปรียบมาตลอด สินค้าสหรัฐไปขาย อย่าง อย่างมาขายในไทยเนี่ยแพงนะ บวกภาษีเยอะ แต่สินค้าจีนมีข้อตกลง ข้อตกลงกับจีน free trade ข้อตกลงกับอาเซียนนั่นแหละ ร่วมกันกันว่าสินค้าจีนตีตลาดง่าย แม้ว่าโอเคสินค้าเราก็สามารถตีตลาดจีน บางตัวนะ เฉพาะบางตัวที่ตกลงกันสามารถฟรีภาษี แต่มันไม่ใช่แบบนั้น มันดันโกงไง พอมันเห็นว่าสินค้าตัวนี้ขายดี อ๋อไม่เสียภาษี ฉันก็ไปโกงดีกว่า ใช้กฎ ใช้กฎตัวเดิมที่เซ็นกัน แต่ไปโกงเบื้องหลัง เล่นลับหลัง เห็นไหม แต่อย่างสหรัฐคือประกาศออกหน้าออกตาชัดๆ อ๋อมันไม่แฟร์ยังไงเป็นแบบนั้น นี่แหละพวกเปิดหน้าชัดๆ พวกที่เป็นธรรมอ่ะ แต่จีนลับหลัง คอยลอบกัดเอ่ย คอยขโมยของคนอื่นตาโตๆ วันๆเนี่ยคอยจ้องมองแต่บ้านคนอื่นแอบมองแวบๆเล็กๆก็จะแอบมอง รีบหันกลับมาบอกให้ผลิตตัวนู้นตัวนี้เพื่อไปขโมยของเขา อ่า ไปโกงเขาอะไรประมาณนั้นเนี่ยแหละจีน แต่สหรัฐประกาศแบบนี้ อย่างเนี้ยตารางนี้ก็จะเห็นว่าไทย ไทยเนี่ยขึ้นภาษีสหรัฐ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ตามข้อมูลสหรัฐคือโดน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ สหรัฐก็เลยต้องขึ้นไทยเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการสินค้า แล้วถ้าดูดีๆจะเห็นว่าจะเป็นครึ่งหนึ่งนะ ทุกประเทศส่วนใหญ่หรือส่วนใหญ่เลย ส่วนใหญ่เนี่ยสหรัฐจะคิดที่ครึ่งหนึ่ง ถ้าคุณคิดของฉัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันก็คิดคุณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณคิดฉัน หกสิบ ฉันก็คิดคุณ สามสิบ มักจะเป็นครึ่งหนึ่ง ก็จะย้อนกลับไปที่ผมบอกไว้ตอนเปิดคลิปว่าทรัมป์ไม่ได้หนักมาก แล้วทรัมป์ก็เขียนในจดหมายด้วยที่ส่งมาถึงกษัตริย์ไทยเนี่ย เขาก็บอกว่าเนี่ยภาษีที่สหรัฐขึ้นเนี่ยยังถือว่าไม่ได้หนักด้วยซ้ำยังถือว่าน้อยไป แต่แค่มันเพื่อความเป็นธรรมเพื่อความแฟร์ในการค้า ซึ่งก็ใช่นะ ถ้าดูจากตัวเลข เจ็ดสิบสอง คือไอ้เจ็ดสิบสองเนี่ยไม่ได้เป็นภาษีนำเข้าล้วนนะ แต่เป็นบวกนู่นบวกนี่ อ่า บวกไปบวกมาก็เลยเป็น เจ็ดสิบสอง เราก็เลยขึ้นเป็น สามสิบหก ครึ่งเดียว แปลว่าเราโดนแค่ครึ่งเดียวที่เราทำกับสหรัฐนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องเจรจากัน เพราะว่าปกติ ปกติเนี่ยสินค้าสหรัฐแพงอยู่แล้ว แพงกว่าประเทศอื่นทั่วโลก แต่ดันโดนภาษีแพงหนักเข้าไปอีก อ่ะ ผมก็อยากใช้ของสหรัฐ แต่ของสหรัฐมาตีตลาดไทยน้อยมาก เพราะมันแพง คนนำเข้าก็กลัวจะไม่คุ้ม ก็เลยไม่ค่อยมีคนอยากนำเข้ามี แต่น้อย แต่อย่างกล้องวงจรปิดเนี่ย ผมต้องไปนำเข้าจาก Amazon จาก จากเว็บ Amazon น่ะ ซื้อออนไลน์อ่ะ พอซื้อมาโอ้โหบวกภาษีอีก หนักมาก บวกไปหลายพันอ่ะ เพื่อซื้อกล้องวงจรปิดสหรัฐ แล้วก็ซื้อลำบาก เพราะเขาไม่ได้มาตีตลาดไทย ทำให้เนี่ยแหละคือความไม่แฟร์ แต่ถ้าสมมุติสามารถเจรจากันได้ เพราะเดิมทีสหรัฐเก็บเราเฉลี่ยนะ เฉลี่ยทุกสินค้ารวมกัน สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต่ำมาก ในขณะที่เราอย่างน้อยอะอย่างน้อยพูดกันแบบอย่างน้อยเลย ผมว่าโดน สิบเปอร์เซ็นต์ สหรัฐอย่างน้อยนะ บางสินค้าจะโดนสูงขึ้นอีก มันก็เลยเป็นความไม่แฟร์ หลายๆคนก็อยากใช้สินค้าสหรัฐเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละ เพราะมันแพง ส่งตรงจากสหรัฐแพง